สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่วัดลำดวนนะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะอยู่บนข้างบนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับริมโขงเลยนะคะเพื่อนๆ เราอยู่นี่นะ เราอยู่นี่นะ เราอยู่นี่ เห็นไหมคะบรรยากาศ รอบๆริมโขงนะคะ จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ งดงามมากเลยนะคะ นี่ก็คือ วัดลำดวนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะ ทุกคนต้องทึ่งแน่ๆเลยความงดงามของ นี่ มาให้เพื่อนดูนะคะ งดงามไหมคะเพื่อนๆ คุ้มค่าจริงค่ะ <laughs> สาธุกันทุกคนนะคะ